อ่าม่วนๆกันไปครับกลางทุ่งกลางท่าว่ากันไปมื้อนี้มาหากินของฟรี
พุ่นละ
<laughs> จักจิต <laughs> เอาอีกบ่คือจังได
เอาจากไล่นี้
จักไล่เนาะเอาตามไป
เราเพียงหลายๆรถอืมไป
ผู้ไทยเด้อบัดนี้
อืม